สับแรง สับอยู่ไหมปลาสับแรง เร็ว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 
ลุกเดี๋ยวปลาเนี่ยลุกเดี๋ยวปลาลูกเนี่ย
สับอยู่ไหมอยู่ไหมปลาน่ะอยู่ไหม อยู่
อยู่
เมียเดี๋ยวคิปเปอร์เมีย อยู่ไหมโอ้โอ้โอ้
ลงไป
โอ้เตียนเตอร์โดนนะครับ ชะโดใหญ่อยู่ อยู่ไหมอยู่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  อยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ลังไว้ลังไว้ลังไว้ อยู่อยู่ หมุนหมุนหมุนเก็บสาย จะตกน้ำแล้วจะตกน้ำอย่าไปจับสายสิ ลังไว้พอพอพอแล้วเก็บสายเก็บสาย สุดยอด เอามาปลามาแล้ว เมียเอา ดู ปลาเร็วลุกขึ้นเร็วขึ้นเร็ว อย่าใส่เร็วเร็วลุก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 
โอ้ตาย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 
เอาปลา อุ้ยตัวใหญ่ด้วยใหญ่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 
งัดขึ้นมา
เดี๋ยวขาหักเดี๋ยวขาหักแล้วหมุนหมุนหมุนเก็บสาย เก็บสาย อุ้ย เอาได้ขึ้นได้ไหมเนี่ยเอา เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ใจเย็นเก็บสายไว้ล้างสายอย่าทำอย่างนั้นเดี๋ยวสายขาด
ใช่หรอปลา
นั่นละนั่นละอู้ อู้
นี่เลยพี่
คือใหญ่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 
นั่นเสือ
ใหญ่ใหญ่เลย อุ้ย
เอาเลยวะมันบ่อ้าปากไหม
อุ้ยมีอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยใหญ่ด้วยใหญ่อุ้ย เดียนเตอร์ โอ้
เปิดหน้าล็อกเปิดหน้าล็อก
ขึ้นมาลูกขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อน
ขึ้นมาขึ้นมาเห็นอยู่เห็นอยู่
อยู่
ไปเลยไปเลย
ปลาเซียนเตอร์ เปิดหน้าลอกไว้เปิดหน้าลอกไว้
เจนเตอร์จับหน่อยลูก
จับจับเอา
จับปลาจับปลา เตอร์จับปลาเร็ว
เดี๋ยวเปิดหน้าลอกยังนี่ เอาเปิดจับมา
อ้วน
จับคันด้วยนี่
โอ้สุดยอดสุดยอดเลยไหนไหนโชว์ปลาหน่อย โอ้โหครับดูปลากับคนครับเท่ากันเลย เซียนเตอร์ครับโอ้โหงัดชะโดยักษ์ครับ โอ้โห
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปเตอร์มองกล้องเตอร์
โอเคครับผม
โอ้